ยัง <laughs> ดีค่ะ ตอนนี้กำลังหาทางไป จุดเริ่มต้นหาไม่เจอ ก็น่าจะซอยนี้ไหมเอาไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เข้ามาน่าจะถูกซอย
ได้
หักศอกมาทางนี้ ทางขึ้นอยู่ข้างหน้า หน้าตั้งเลย กิโลที่2มีน้ำตกอยู่ข้างหน้าด้วย อุ้ยแม่ <laughs> น้ำตกย่อมย่อม 2.9 โล แม่งโคตรฝืด 14% กำลังจะเข้าสู่ ยอดแรก เหนื่อย ทะเลหมอก ขาวมาก <laughs> กำลังลงยอดแรก นี่ ขึ้นลูกที่2โอ้โหชันมาก ไม่เชื่อเราต้องลงทางนี้เหรอ โอ้ชันมาก เข้าสู่ station downhill มีดอกเข็มเต็มเลยอ่ะ สวยดี ในที่สุดก็เจอคนวิ่งมา2 ชั่วโมงกว่าไม่เจอใครนี่ก็หลอนเหมือนกันนะดีค่ะ Pong Phra Bat ตั้งปุ่นอ่ะเจ้าแล้วเดี๋ยวลงไปตัง Likhai แม่ เจ้า ตอนนี้เขาจะแกะมะกอกให้กินอ๋อตั้งในมันมีกะ อ๋อกะเปรี้ยวเหรอ
อ๋อไปคั่ว ดิบ
ไม่เปรี้ยวมัน
อ๋อแล้วแม่เอาไปขายกะ
เอาไปขายด้วยกินด้วยนะ
กินตั้งในมันเหรอ ไหนลองดูหน่อยเหรอ
ได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวปี
เหมือนเม็ดอันนั้นเลยที่แม่สายขายเกาลัด
เกาลัด
มันก็คือ
ข้างในมีอันนี้ด้วย
ดูที่
อืม
ข้างในใหญ่ๆเนี่ย
มาคิดว่ามันจะกินได้นะเนี่ย
นี่ เล็ก นี่เล็กเนาะ
ถ้าคั่วนี่ถ้าจะล้ำกว่าเนี้ย
อร่อยนะ
เอออันนี้มันจะมันเออมันยังแข็งๆอ่ะ
อันนี้มันยังแข็งๆอยู่เนาะ ขอบคุณครับเดี๋ยวเก็บไว้
แล้วแม่ขึ้นมาคนเดียวกะ
มีหลายคนอยู่ข้างใน
อ๋อข้างใน
อ๋อ
มากอง
เจ้า
ครับอันเดี๋ยว ลงไปที่หมู่บ้านนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเป็นไงบ้างครับ
มันแข็ง
ถ้าคั่วน่าจะเหมือนเกาลัดเลยเนาะ
ๆเออน่าจะหอมๆอันนี้รู้สึกถึงความว่ามันแบบมีแป้ง เจอไดโนเสาร์อันนี้คน
นี่คนครับ
อันนี้ไดโนเสาร์ กิโลที่เท่าไหร่ล่ะ
11 12
เออเหมือนอำเภออะค่ะสามหลังวัวน้อย จะออกแล้ว yes
น่าจะสวนทาง
ร้อนสัตว์ สะพานนี้ถึงกับล่มเลยเหรอ โห สวัสดีจ้าน้องอย่าลงมานะอยู่ตรงนั้นแหละ
ใส่เสื้อแดง
คุณอะใส่เสื้อแดงอีก
ตามคำโบราณ
โอ้ย
ได้กล่าวไว้
เย้ มีคนมากินข้าวตรงนั้นด้วย ขอข้าวเขากินดีไหม
เรียกใครมารับดิ
เชี่ยขอโทษ ไม่ไหวแล้วต้องแกะเลยกิน ตอนนี้ก็คือ10 โมงใช้ไป4 ชั่วโมง16 กิโลเกณฑ์1,000ตอนนี้อยู่ที่ Likhai ลานจอดรถตรงนั้น มาจากตรงน้ำตก Pong Phra Bat แล้วก็ขึ้นมาฝั่งนู้นแล้วมาเชื่อม Likhai ข้างบนแล้วก็ลงมาผ่านอาคารสามหลังลงมาเรื่อยๆมาโผล่ตรงนาขั้นบันไดชิงช้าแล้วก็มีร้านค้าระหว่างตรงนี้เดี๋ยวไปทางนู้นจะไปลานจอดรถ โซเดียมต่ำ โอ้ย ออกจากร้านค้าไปเข้าสู่ทางที่แบบโคตรชันลานจอดรถเราจะไปไหนเนี่ยอ้าวนาข้ามบันไดมันไปฝั่งนี้ได้เหรออ๋อสองนาไป คนมีศัตรูเหรอเฮ้ยลูกบอล โอ้โหอย่างชัน หนังม้วนที่สองเริ่ม มีลูกศร เชียงรายเอนดูโร ผ่านยอดแรก มาแล้วหรือเปล่านี่20 กิโลเรื่องนะ
1 ใน 3ของยอดสองนะ ยัง
กลับเข้าสู่ทางเชื่อม นี่ ก็คือธงตรงนั้น เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้ไม่มีอารมณ์ถ่ายมาก เหนื่อย ก็คืออยู่ด้วยกันตลอดทางแต่ไม่ได้
แกะที่อันนี้ก็ได้
พูดอะไรสักคำฮะ23 โลแล้วเนี่ยน่าจะจบ28เนาะ มีเหรอตอนนี้คือแกะกล้วยตากไม่ได้แล้วฝากผ่านคลิปนี้ไปให้ผู้ผลิตหน่อยเฮ้ยได้แล้ว
ดอก
อีหี
หิวมาก ไปฝั่งริมๆ รอบไปแล้วกู
เดี๋ยวมันต้อง ลงมาจากนี้ใช่ไหม หักซ้าย
เอาไปนูก็ต่ออีกรอบหนึ่ง
ก็เฮียละวันนี้เหมือนมาฝึกจิตใจด้วยนะเอาจริงจิตใจอะ
ฝึกร่างกายกับ การที่บอกว่าคูล่าไม่พร้อม ก็โอเคแล้ว
คือด้วยสภาพรู้สึกว่ามันดิบมากเลยอะคือแบบมาสองคนก็กลัวไง ปกติมากับแบบ หลายคนแล้วมันจะแบบ
อุ่นใจหน่อย
โอ้อันนี้
คนต้องแบบบ้างก็เข้าในกระสอบ
นี่หลงลูกกี่รอบ
น่าจะสักโลกว่าเราหลงอ่ะ
วัวอีก โหอะไรไม่รู้ ใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวแวะกินเลยก็ได้มั้งพี่ พรุ่งนี้แบบมีแข่ง Until the Sundown ไง
อ๋อแข่งพรุ่งนี้เหรอ
100 โล
มีใครวิ่งบ้างที่พอรู้จัก
มีพี่ยศ โอ้ยร้อนร้อนร้อน บ่ายโมงครึ่ง
กดแล้ว
อันนี้กี่กิโลแล้วนะ
29.6 30
เฮีย ก็ต้องวิ่งตามสิครับ หน้าปากซอยแล้ว สภาพ เฮียแดดเผา
น้ำ ที่เจ้าศาลเจ้าอ่ะ
เชี่ยยอมเลยสวนศิลป์ ไม่ไหวแล้วก้า